ขบวน 261 นะครับ กรุงเทพหัวหิน 4301 ทำขบวน โอ้ กรุงเทพหัวหิน เลี้ยวไปทางใต้แล้วครับ ผ่านบางซ่อนนะฮะ แล้วก็ไปบางบำรุต่อ ขบวน 261 กรุงเทพหัวหิน Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากจุดนี้นะครับ ข้างล่างนั้นเป็นอุโมงค์นะ แต่ไม่ได้เปิดใช้ สร้างเสร็จแล้ว